Good morning วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ไปออกกำลังกายกับ vivi นะคะ มาเลย มีคนถามเข้ามาเยอะว่า วิธีดูแลสุขภาพ ไม่ใช่กินอย่างเดียวกินอาหารห้าหมู่ผักผลไม้แล้วก็ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ มาเลย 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 เช็คด้านหน้า เช็คด้านข้าง เช็คด้านหลัง เช็คด้านหลัง เดี๋ยวเปิดเพลงแป๊บหนึ่ง ปากสวยขยี้ใจ แม่ห้างนางใหม่ ขยี้ใจหาเพลง vivi หาเพลงแป๊บหนึ่งค่ะหาเพลงแป๊บหนึ่ง สวยขยี้ใจ หุ่นดีก็ขยี้ใจ พบแม่ห้างนางใหม่ ใช้ไหลจังเลย อยากจะ สวยเหลือเกิน อกเอวลงนมนมเข้าท่า เพลงอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวหาเพลงแป๊บหนึ่ง ลองมั่วแล้ว สวยขยี้ใจ พบแม่ห้างนางใหม่ อ่ะเพลงอะไรล่ะเพลงเพลง หาเพลงแป๊บหนึ่ง เพลงขยี้ใจ เอา เพลง เพลงมาขาก็เดินเพลงมา เพลงมาขาก็เดิน เพลงสวยขยี้ใจ แม่ห้างนางใหม่ ใช้ไหลจังเลย นั่นล่ะเพลงเพลงอะไรนะ พิมพ์คำว่า เพลงสวยขยี้ใจเหรอ เพลงไปไหนล่ะ เพลง หูซิบหูซิบ แป๊บหนึ่งเพลง หาเพลงไม่เจอเราจะมารู้ สวยขยี้ใจบ่ แป๊บหนึ่ง vivi ยังหาไม่เจออ๋อเจอเจอเจอวิ่ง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 ใครอยากหุ่นดีใครอยากหุ่นสวยใครอยากหุ่นดีโยกไปโยกไป vivi ทานเยอะ น้ำหนักขึ้นทานเยอะมาก ตีพุงตีพุงตีพุง รีดพุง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  รีดออกไปค่ะ รีดออกไป ทานเยอะเราต้องรีดพุง ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอทำ โยคิโยคะที่บ้านง่ายๆนะคะง่ายๆยืดออกไป ยืดซ้ายยืดขวาด้านข้างก่อน นี่ยืดเอว อันนี้ เอวท่าตีกอล์ฟเอวไปเลยเอวอีบิดไป ยี่สิบครั้งตีกอล์ฟ ด้านซ้ายขวายี่สิบครั้งไปเลย ใครอยากมีเอวขอดตูดขอด ก้นขอด อันนี้เอวค่ะเอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าเอวยี่สิบหก บิดไปนับหนึ่งถึงสิบก็ นะคะบิดให้ไขมันส่วนนี้ บิดให้ไขมันส่วน เอวใครอยากเอวขอดยกมือขึ้นทำตาม อันนี้ล่ะท่านี้ล่ะ ท่านี้ก้นใครอยากมีก้นงอนงอน บางคนผอม ก้นไม่งอนยกขึ้นไปยกขึ้นไป สวยขยี้ใจ พบแม่ห้างนางใหม่ใช้ไหลหนักหนา ยกขึ้น ถ้ามันดังก๊อบแก๊บเพราะว่าเราอายุเยอะกระดูกดังก๊อบแก๊บอย่าลืม ดื่มนมทุกเช้าแถม แถมแคลเซียมให้ ยกไป ยกไปเช้าเช้า นะนี่ถ้า ยกจนเหงื่อออก เห็นไหมขนาด เราไม่ต้องไปกระโดดโลดเต้นเราอายุเยอะแล้วเรายกง่ายๆยกขาขึ้นไป ทดสอบกำลังขายกไปเลยค่ะยกขึ้น แล้วก็มาเช็คด้านข้างว่า ก้นงอนไหม ก้นงอนไหมก้นงอนไหม เห็นไหมถ้าก้นงอนเราก็จะใส่กางเกงสวยใช่ไหมคะ ดึงดึง ไปไปวิ่ง วิ่งวิ่งบนบก จ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง เขย่าออกไปเขย่า จนเหงื่อออกนะคะจนเหงื่อเราออก วิ่งไปวิ่งไป วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งจนเหงื่อออกเราค่อย นะคะรีดพุงนมนมนมไม่รีดค่ะนมตีขึ้นนมตีขึ้น นมตีขึ้นนะคะไม่รีดนะคะนมตีขึ้นตึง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 อันนี้เอวใครอยากเอวดีใครอยากเอวดีก็ สายเข้าไปสายเข้าไป อันนี้บริหารเอว เห็นไหมร้อนแล้ว ร้อนร้อนร้อน ใครอยากแขนแขนเรียวขาเรียวก็โยกไป โยกไปโยกไปโยกซ้ายโยกขวา แป๊บหนึ่งวิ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 ่งก่อน ไปทำดูนะคะเพื่อนอยากสุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ